ต้นทุเรียนอายุสองปีย่างสามปี เราจะต้องรีบทำการตกแต่งกิ่งก้าน เพื่อเลือกกิ่งที่เราจะแขวนผลในอนาคต กิ่งที่เล็ก กิ่งที่แห้ง กิ่งที่ซับซ้อนกันเราก็ตัดออก เหลือกิ่งที่เราต้องการจริงๆและก็เหลากิ่งนะครับบางส่วนเพื่อที่จะให้กิ่งก้านลำต้นนั้นได้รับแสงโดยทั่วถึงและสม่ำเสมอ ลมสามารถโกรกพัดพาได้นะครับเราจะรู้ได้อย่างไรว่าการตัดแต่งกิ่งของเรานั้นดีและก็เหมาะสมนะครับอันดับแรกนะครับที่อันดับแรกที่เราอยากจะให้ท่านผู้ชมมองดูก็คืออันที่หนึ่ง เราก็จะตัดกิ่งและกิ่งที่อยู่ต่ำกว่าห้าสิบเซนออกเวลาฝนตกนะครับน้ำก็กระเด็นทำให้ถูกกิ่งถูกก้านถูกใบก็จะทำให้ กิ่งก้านข้างล่างนะครับ เกิดเชื้อราได้ง่ายเพราะฉะนั้นกิ่งที่ต่ำกว่าห้าสิบเซนเราก็ตัดออกก่อน นะครับ เหตุผลที่สองก็คือ ห้าสิบเซนนี้ก็คือเวลาที่ เราจะก้าว เหยียบกิ่งแรก ของกิ่งทุเรียนที่เราจะเหยียบขึ้นนั่นเอง นะครับบางคนก็ตัดห้าสิบ บางคนก็ตัดหกสิบ ตอนมันเล็กอยู่เราก็ได้ประมาณนี้ แต่พอมันโตขึ้นความสูงของมันก็ขยับขึ้นไปตาม เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเร่งรีบอะไรก็ตัดเท่าที่จำเป็นก็เพื่อที่จะ ทำให้กิ่งข้างล่างนั้นมันโต นะครับมีอาหารเพียงพอสำหรับเลี้ยงกิ่งเลี้ยงก้านให้ยืดยาวออกไป นะครับกิ่งมันก็จะโตพร้อมที่จะแขวนผลได้ในอนาคต เวลาที่เราบำรุงดีๆ ต้นทุเรียนสามปีสามปีครึ่งก็สามารถที่จะแขวนผลได้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้น อยู่ที่การดูแลบำรุงเอาใจใส่ของเรานะครับ กิ่งก้านบางส่วนนั้น ถึงแม้ว่ามันจะมีการทับซ้อนแน่นประการใดนะครับเราก็จำเป็นต้องเก็บเอาไว้ เนื่องจากว่าใบนั้นเป็นแหล่งอาหารสำคัญที่พืชใช้ในการสร้างอาหาร นะครับเราก็ตัดเท่าที่จำเป็น เราไม่จำเป็นต้องตัดให้ดีครั้งเดียวเพราะว่าทุเรียนนั้นมันค่อยๆโต นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้บางชั้นบางช่วงตรงนี้อาจจะดูแน่นไปแต่ก็เราก็จำเป็นต้องเก็บเอาไว้เนื่องจากว่าเพื่อเป็นโรงอาหารให้เลี้ยงกับให้เลี้ยงลำต้นนั่นเองเพราะว่าเรากำลังต้องการใบ นะครับบริเวณใกล้ต้นเราก็จะตัดออกเพื่อให้ต้นและก็กิ่งนั้น ได้รับแสง นะครับทีนี้เราก็จะมาดูกิ่งบางกิ่งที่มันทับซ้อนกัน มันโต พร้อมจะแขวนผลได้ในอนาคตเรามีวิธีการที่จะหลีกเลี่ยง ไม่ตัดได้ไหมทำวิธีอื่นได้ไหมนะครับเพราะว่ากิ่งบางครั้งมันก็หายากเช่นเดียวกันโดยเฉพาะต้นทุเรียนที่ปลูกจากกิ่งข้างนะครับลักษณะของกิ่งที่มันซ้อนทับกันนี้มักจะเกิดขึ้นกับต้นทุเรียนที่เป็นกิ่งข้าง เวลาสมมติว่ามันมีกิ่งเดียวนะครับเราก็สามารถที่จะ ใช้เชือกผูกมัดตรงบริเวณกึ่งกลางแล้วก็โยงมายังหลักของเรา นะครับ ถ้ามีสองกิ่งก็ทำลักษณะอย่างนี้การดึงเชือกตรงนี้เราค่อยๆขันไปเรื่อยๆนะครับอย่าดึงครั้งเดียวถ้าดึงครั้งเดียวแล้วมันก็จะทำให้กิ่งนั้นฉีกได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ผ่านไปสักหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์หากว่าเราต้องการที่จะดึงรั้งให้มันมาทางนี้นะครับมากขึ้นเราก็ทำได้โดยการที่ เราดึงเชือกนั้นให้มาวนกับรอบตอของเราตรงนี้ นะครับ มันก็จะทำให้กิ่งนี้เบนเข้ามานะครับตามทิศทางที่เราต้องการ นะครับหลักนี้เราสามารถผูกโยงเชือกได้หลายกิ่ง นะครับแล้วเราก็ค่อยๆขันไปนะครับ ถ้าหากว่าเราก็เช็คดูก่อนนะครับว่าถ้าเชือกเราก็เช็คดูก่อนว่าเชือกตึงไหมถ้าเชือกตึงเราก็ไม่ขันแต่ถ้าแต่ถ้าเชือกหย่อนเราก็สามารถจะดึงแล้วก็ลังมาแล้วก็มาพันตรงนี้นะครับแต่เนื่องจากว่าลองดึงดูแล้วนะครับมันตึงนะครับ ก็จะทำให้กิ่งนั้นหักนะครับเราก็ทำแบบค่อยเป็นค่อยไปตามลักษณะนี้เพราะฉะนั้นกิ่งที่มันซ้อนทับกันลักษณะนี้เราไม่จำเป็นต้องตัดเสมอไปไว้นานๆแล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชม มันก็จะเบนออกจากกันไม่ทับซ้อนละ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ อันนี้ก็ เราแบบทำเป็นทำแบบค่อยเป็นค่อยไปหลังจากที่เราทำเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ยังพบว่า ข้างบนนี้มันก็มีลักษณะของกิ่งทับซ้อนกันเห็นไหมครับ บริเวณด้านบนกับด้านล่างเนี้ยมันห่างกันไม่ถึงห้าสิบเซน เวลาที่แขวนผลผลก็ผลจากด้านบนก็จะ มาชนกับกิ่งด้านล่างเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดสินใจว่าเราจะเอากิ่งด้านบนไว้หรือกิ่งด้านล่างไว้นะครับเอากิ่งใดกิ่งหนึ่งแต่ถ้าท่านไม่ทำอย่างนั้นท่านก็สามารถที่จะเลือกใช้วิธี ดึงกิ่งเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางการดึงกิ่งนั้นเราก็ทำได้ตอนที่ยังเราก็ทำได้ตอนที่กิ่งมันยังเล็กอยู่มันก็จะทำได้ง่าย นะครับ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ธรรมชาติมันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันก็คือมันจะบิดเข้าหาแสงของมันได้เช่นเดียวกันแต่ถึงเวลานั้นก็ไม่แน่ใจว่ามันจะสายเกินไปหรือเปล่านะครับไม่อยากตัดกิ่งที่มันทับซ้อนกันนะครับเราก็สามารถใช้วิธี การรั้งการดึงเพื่อเปลี่ยนทิศทางของมันได้นะครับลองทำดูนะครับ